เขตเลือกตั้งที่นี่นะครับแนะนำนิดนึงคุณปรีติจบการศึกษาทางด้านนิติศาสตร์ ปริญญาตรีและจบการศึกษาปริญญาโทในด้านการบริหารธุรกิจนะเอาคนหนุ่มที่มีความสามารถมีความตั้งใจเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทย ตัวจริงคนนี้แหละครับพี่ คนในแผ่นพับฝากคุณแม่เลือกด้วยเนาะพวกเราจะตั้งใจทำไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยข้างในนะครับมีประวัติถ้าชอบนโยบายชอบประวัติผู้สมัครเลือกตั้งรอบนี้ขอก้าวไกลทั้งคนทั้งพรรคเลยนะครับประวัติของคุณปรีตินะครับจบปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์ปริญญาโททางด้านการบริหารธุรกิจจากประเทศสหรัฐอเมริกาอยากจะเอาความรู้ความตั้งใจของตัวเองมาขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าขอโอกาสพวกเราเข้าไปทำงาน สิบสี่ พฤษภาคมนะครับจะตั้งใจทำจะทำให้ดีที่สุดเลยครับโลกนี้นะคุณปรีติเจริญศิลป์ผู้สมัครของพวกเราเขตเลือกตั้งตรงนี้คือเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่ห้าผู้สมัครของเราคนนี้คุณปรีติเบอร์หนึ่งนะข้างในนะครับฝากดูนิดนึงมีประวัติผู้สมัคร มีความใฝ่ฝันของผู้สมัครแล้วก็มีนโยบายของพรรคถ้าดูแล้วชอบเลือกตั้งรอบนี้ขอพรรคก้าวไกลสองใบเลยนะถ้าไม่ชอบเลือกพรรคอื่นไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่พวกเรามาบอกว่าพวกเราตั้งใจทำงานประเทศไทยอยู่อย่างเดิมไม่ได้เป็นเหมือนเดิมไม่ได้พังหมดทั้งประเทศเอาพลังใหม่ๆเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทยนะขอบคุณแล้วนี้ครับรบกวนนะขอบคุณครับ ปิติคนนี้ เขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลส่งคนนี้ลงเนาะข้างในนี่มีประวัติผู้สมัคร แล้วก็มีนโยบายพรรคฝากดูนิดนึงถ้าดู
นะครับคงจะตั้งตารอมาตั้งแต่ผมมาแนะนำใดและก็มารออยู่สักพักใหญ่แล้วนะครับ
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
คือสิตานนท์นะครับผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่สองนะครับเขตเลือกตั้งที่สองแนะนำกันอีกครั้งคือเจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสิบสี่พฤษภาคมนี้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านสำคัญมากนะครับหนึ่งมีให้กับพวกเราถ้าไม่มีกำลังใจจากทุกท่านถ้าไม่มี กำลังใจจากทุกท่านพวกเรามาถึงที่นี่ไม่ได้ครับพวกเราเดินมาไกลถึงที่นี่หนักแน่นมั่นคงถึงนี้ไม่ได้พวกเรามาถึงที่นี่ได้เพราะ เราตระหนักดีว่ามีพี่น้องประชาชนไทยจำนวนมากจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่านมาบอกกันอีกครั้งก้าวไกลพร้อมขอก้าวไกลทั้งสองใบ ใครอยู่เขตเลือกตั้งนี้นะครับนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่สองฝากอีกครั้งคุณรัตน์นะครับปัญญารัตน์ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนนทบุรีเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดวันนี้พวกเราพรรคก้าวไกลขอรบกวนใช้เสียงรบกวนทำมาหากินเวลาทำมาหากินเวลาจับจ่ายใช้สอยของทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับขอให้ประชาชนจงเจริญครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ลงไปเดินทักทายในตลาดได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อ เดี๋ยวคราวหน้าปัญญารัตน์จะเดินเข้าไปพบกับทุกท่าน อ่าบ้านอยู่ใกล้กันนะคะ บ้านรัฐอยู่ตรงหมู่เก้าตำบลบางกลางอยู่ใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวจะมาหาใหม่อีกครั้ง
ครับขอโอกาสให้พวกเราเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้านะครับขอบคุณฝั่งโน้นมากครับพี่จะตั้งใจทำครับมาเชิญชวนกันอีกครั้งขอบคุณ คุณพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับจะตั้งใจทำครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับเสียงจะจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยมาเลือกตั้งด้วยความหวัง ขอบคุณนะครับจะตั้งใจทำขอบคุณมากครับสภาพครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับกับพวกเราพรรคก้าวไกลจะตั้งใจทำครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยขอโอกาส สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ
ช่วงนี้เต็มเลย
กล้องไหนครับ
โอเคครับหนึ่งสอง รับนะครับหนึ่งสอง
ขอบคุณนะครับผู้สมัครของพวกเราเขตเลือกตั้งนี้นนทบุรีเขตสอง
ได้ได้ได้
นะจะตั้งใจทำนะครับ สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับฝากด้วยไหมครับข้างหลังขอบคุณมากครับนี่ ได้ยินดีเลย ขอบคุณมากครับจะตั้งใจทำขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ฝากด้วย
คนเอามาให้ผมที่
ขอบคุณนะครับจะตั้งใจทำครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากมาเชิญครับ นะคนนี้นะพี่นะคนนี้คุณปัญญารัตน์นะครับคุณปัญญารัตน์ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งนี้นะเขตเลือกตั้งที่สองนนทบุรีคนนี้พามาแนะนำเบอร์เจ็ดนะครับคุณปัญญารัตน์เบอร์เจ็ดจะตั้งใจทำครับมาขอโอกาสขอความสนับสนุนนะครับพวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยครับ
โทษทีนะครับโทษทีนะครับโทษทีนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณปัญญารัตน์นะครับหรือพี่รัตน์พี่รัตน์เป็นผู้สมัครของพรรคก้าวไกลจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่สองพี่รัตน์เบอร์เจ็ดนะครับ ฝากชาวนนทบุรีที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองให้ความสนับสนุนพี่รัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยพรรคก้าวไกลจะทำให้ดีที่สุดขอโอกาสให้พลังใหม่ๆเข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคมให้พวกเราพาสังคมไทยออกจากหล่มอย่างนี้วันนี้เราเจ็บช้ำมากพอแล้วเศรษฐกิจถดถอยสิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกย่ำยีการเมืองล้าหลังประเทศไทยเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้พรรคก้าวไกลขออาสามาพาประเทศไทยไปสู่ความสว่างไสวมาสร้างสังคมที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเราขอโอกาสพรรคก้าวไกลสองใบ สิบสี่ พฤษภาคมครับ